สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปาง ร่วมพลิกวิกฤตโควิดให้เป็นโอกาส โดยรวบรวมผู้ประกอบการสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดลำปาง มาอยู่บนระบบออนไลน์แบบเสมือนจริง ที่งาน Lampang Virtual Trade Show Ceramic and Craft Fair ครั้งแรกของประเทศไทย พบกับผู้ประกอบการชั้นนำ สี่ หมวดหมู่ หมวดหมู่แรกผู้ประกอบการเซรามิกและหัตถกรรมลำปาง เริ่มต้นด้วยการสัมผัสความงามของเซรามิก ถ้วย ชาม ต่อด้วยหัตถกรรมของแกะสลัก เครื่องเงิน รวมถึงผ้าทอ ที่คิดค้นโดยภูมิปัญญาชาวลำปางที่แสนจะขึ้นชื่อลือนาม ต่อกันที่ท่องเที่ยวและบริการ สัมผัสกลิ่นอายล้านนา แล้วไปจิบกาแฟชิลๆต่อ รับรองหายเครียดช็อปต่อกับสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูป ของหวาน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย ผลไม้ ข้าวสาร ปิดท้ายด้วยอาหารและเครื่องดื่ม ลิ้มรสข้าวแตน และอาหารพื้นเมืองต่างๆของลำปาง แต่รู้ยังทั้งหมดเนี้ยไม่ต้องไปไกลถึงลำปางนะ แค่คลิก ลำปางเอ็กซ์โป ดอท คอม ง่ายๆแค่เนี้ย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ แล้วอย่าลืมมาป๊ะกั๋นเน้อ